อันฮัลโหลค่ะ ฮอดแล้วค่ะกำลังสิลงจากรถลงแล้วค่ะ ค่ะ แต่งหน้าสวยๆกำลังถึงใกล้จะย่างไปแล้วค่ะ ค่ะสำนี้แหละค่ะ จังแม่นเห็นไหมเหี่ยเนาะ อันนี้ก็จังแม่นไก่ค่ะ เบิดเงิน5,000ยังมองอันแคสนานปะคะ อันหูหนวกตาบอดปะคะสวัสดีค่ะ
Sit up.
อิหยัง
Sit up.
อะไรล่ะ
นั่งลงโอ้ มาเลยครับ
มาแล้ว
มาอะไรครับ
อ๋อมาสมัครงานค่ะ ก็มีใบนะคะ เดี๋ยวเอาใบให้นะแป๊บนึง หาใบก่อน
เอามาเป็นแฟ้มเลยครับ
โอ้นี่โอ้ไม่ใช่ค่ะ
อะไรนั่นน่ะ
หวยค่ะ
คุณมาแคสเป็นอะไร
เคสเป็นนักแสดงคนงามงานนี่แหละค่ะ
นักแสดงก็แหละผมถามว่าจะเป็นตัวอะไร จะเป็นวัวหรือจะเป็นลิง
เป็นนางเอกค่ะ
เป็นนางเอก
<laughs>
ความสามารถเยอะไหมครับ
หลายเติบค่ะ ควรถอดอันผ้าปิดจมูกได้ไหมคะ
ได้ครับ
ถอดแว่นตาด้วยค่ะ เหมือนคนตาบอดขายลอตเตอรี่ข้างทางเมื่อกี้ค่ะ ทำไมต้องสโลว์ด้วยอ่ะ อะไร ไล่ดิฉันออกไปเหรอคะ
ผมให้เวลาคุณ2 นาทีกับการแคสบทนางเอก คุณจะแสดงอะไร ผมอยากได้ บทเศร้า
คณะกรรมการคะ
อะไรครับ
ขอ แต่งหน้าก่อนจะคาวได้ไหมคะ
ไม่ต้องขอครับ ไม่ใช่เครื่องสำอางผม จะแต่งก็แต่งเลย มีสมองคิดเอาครับ
ปากประเดียกแค่
ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับ1 วิ
เอาขึ้นสีเรียวเถอะ
1 วิมันเร็วตรงไหนวะ คุณชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนางธรรมนามสกุลมเทศนาค่ะ
อ๋อ ชื่อของคุณเนี่ย น่าจะเป็นนางเอกได้นะครับ
ทำไมล่ะ
ธรรมเทศนา ไม่มีใครในวงการนี้เลย
อันไปได้แล้วนะคะ
บทแรก บทเศร้าขอเอาเป็นประมาณว่า
แม่
สุนัขที่บ้านของคุณตายแม่เอาไปแกงเงี้ยโอเค
อ๋อ
ผมให้ส่วนเวลา2
ได้
นาทีนะครับ เริ่ม เดี๋ยวทำอะไรครับ
ก็ร้องไห้ไงคะ
อ๋อโอเค
คุณแม่ทำไมคุณแม่ไม่บอกฉันว่าจะเอาน้องหมาไปแกงฉันจะได้กินด้วย อุ้ยอุ้ย ได้ไปคะ
พอครับพอ ผมว่าบทนี้นะครับ คุณยังเข้าถึงอารมณ์ไม่ดีพอนะแล้วก็ผมขอดูบทต่อไปของคุณได้ไหม เอาแบบ เป็น นางร้าย ที่แบบว่า แฟนคุณนอกใจไปมีกิ๊กเงี้ยคุณก็ตามราวีเลยโอเคงั้นเอาบทนี้นะครับ ลองดู
โอ้ได้ค่ะ ขอเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ อันกรรมการคะ รบกวนอะไรหนึ่งอย่างได้ไหมคะ
นะครับ
ถอดเสื้อให้หน่อยค่ะ
โอ้ แย่กรรมการอีกแล้วฮะโอ้
ดึงเลยค่ะ โอเคค่ะ แป๊บนึงค่ะ อันมันสูดบ่ลงค่ะ ดึงลงก่อนนะคะ จากข้าวนะคะ
โอ้โหคุณเตรียมชุดมาเองเลยเหรอครับ
ค่ะ
ผมว่าชุดนี้ของคุณเหมาะกับบทนี้มากกว่าผมเปลี่ยนบทให้คุณดีกว่า
หมดเลยเหรอคะ
ผมขอเป็นบทแม่บ้านที่กำลังนินทาเจ้านายที่ใช้งานหนักแล้วก็เป็นอารมณ์ขำขันนะครับ
ได้ค่ะ
เป็นตลกตลกแบบคุยโทรศัพท์แบบก็ด่าเจ้านายไปนะครับนี่ครับโทรศัพท์
โอเคแป๊บนึงค่ะ
บทนี้ผมขอแบบตลกที่สุดแล้วก็คุยแบบนินทาเจ้านายนะฮะไป
ค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลมึง อันบักเจ้านายคนใหม่น่ะบ่อู้ยปากกับมาหมาด้วยนิสัยก็บ่ดีมื้อนั้นเนาะฉันทำงานอยู่ซื่อๆแหมขึ้นลิฟต์มาปวดขี้บักคักขี้ค่าลิฟต์เหม็นตื้อๆค่าลิฟต์อยู่เนาะ อู้ยแต่อยากหัวกันเนี่ย เออส่ำนี้ล่ะ
ได้ไหมคะ
ต่อครับต่อกำลังเพลิน
ใส่แต่อยากคุณเนาะบักฮาเอ้ยเสี่ยวไฟไป
ผมขอตลก ผมขอแบบตลกกว่านี้ได้ไหมครับ ต้องแบบขำขันแบบว่าคนตลกอ่ะ
ป้าดเฮ็ดบ่เป็นดอกค่ะ
คุณต้องได้เพราะคุณเป็นแค่นักแสดงอ่ะเริ่ม
ปะอันนี้ใส่
อันนี้ไม่ได้เป็นวัณโรคนะครับไม่น่าจะไม่ป่วยนะ
พอดีว่ามีโรคประจำตัวค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ค่ะ
เนี่ยคือค่าท่าตลกของคุณละ อย่างนี้คือตลก
เสียงที่จังไหนเหรอเนาะค่ะ
แล้วแต่คุณเลยครับถ้าคุณอยากเป็นนักแสดงคุณต้องทำไม่ได้นะครับ
บทนี้หนูทำไม่เป็นนะคะ พอดีว่าหนูเป็นคนสวยอะค่ะ
เป็นคนสวย
ค่ะ
คนสวยเล่นตลกไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะ
งั้นผมเปลี่ยนบทให้คุณ ขอเป็นนางร้าย แซ่บๆตบตีแย่งผู้ชาย โอเคนี่เล่นกับสุนัขตัวนี้นะ
เอาบทอะไรนะคะจำไม่ได้
ไม่ต้องถอนซ้ำเนาะ
สักครู่นะคะ นี่ เสียงแรงแกแย่งแฟนฉันเหรอ แกต้องตาย
ต้องใช้มันกว่านี้ครับ ต้องสุดกว่านี้
เออ ขอท่านกรรมการเป็น นางที่มันแย่งแฟนได้ไหมคะ
ได้ครับ
นอนลงเลยค่ะรบกวนนะคะ
ไม่ได้ครับนอนไม่ได้ครับชุดผมแพง
จะไปตายนะดินี่เฮ้ย โอ้ยใหญ่
ไม่เดียว ไม่เดียว
วาง
เอาหมูมาเชือด ผมจะแสดงให้คุณดูหนึ่งบทคุณนอนลงนอนลงไม่ได้นะครับมันเป็น
ว้าวยัง
ไม่ บทนี้ไม่ได้ตบตีนอนเฉยๆเลย คุณครับ คุณครับ เฮ้ยคนตายขึ้นอืดแล้วครับ เฮ้ย
อ๋อเจ็บ
คุณต้องตดด้วยนะครับ เฮ้ยคนตาย ช่วยด้วยครับช่วยด้วย อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย
อ๋อ กูเจ็บ
คุณลุกขึ้นมาผมรู้แล้วว่าผมจะให้คุณเล่นบทอะไรดี ผมวิเคราะห์มาแล้วนะครับว่า
ว่า
คุณแสดงบทแรก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ดีอยู่ บทที่สองก็ยังไม่ดีบทที่สามก็ดีนะฮะผมเลยวิเคราะห์ว่าจะให้คุณเป็นบท
บุอะไรเหรอคะ
แม่บ้าน
ฮะ
เพราะว่าละครของผมมันเหลือฉากแม่บ้านอยู่ฉากหนึ่ง
เอากูว่าจังสั่นล่ะวันนี้นี่ฉันสิมาเป็นนางเอกเนี่ย
ไม่ครับมันเหลือบทแม่บ้านวันนี้ผมแคสบทแม่บ้านคุณต้องอ่านให้ดีเนี่ย แคสบทแม่บ้าน
เว้ย
โอเค
โอ้ยบ่เอาหรอกซะนะ
เฮ้ยเฮ้ยพยาบาลทุกคนครับช่วยน้องด้วย
กูว่าเป็นนางเอกกูไม่ได้เป็นเมืองเงินก็ได้วะ
สาระดีๆก็มีเหมือนกันนะ คลิปนี้นะครับผมจะให้ความรู้และสาระเกี่ยวกับเรื่อง การที่คุณจะทำอะไรก็ตามนะครับ จากการเซ็นสัญญาสมัครงานหรืออะไรก็ตามเขาให้คุณเซ็นหรือให้คุณทำคุณต้องอ่านเอกสารให้ดีก่อน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเสียใจภายหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้มันมีกฎหมายรองรับหมด คุณต้องอ่านเอกสารให้ครบถ้วนและดีก่อน เข้าใจปะ
คำคมดิสติมือนี้เสนอคำว่า สวยไม่ได้แดก หน้าแปลกได้แดกก่อน เขาเรียกว่าเด้อสติ